ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งเซียนต๋อง แยกกกไม้ครับพี่น้อง ที่แยกเอาบักกอออกครับผม เสียงนกยังอะไร เซียนต๋องที่แยกบักกอออก ผ่ากลางมันมา เอาดินทั้งนี้โอบไป ดินทั้งฝั่งนี้โอบไปหลายๆ จกเข้าไปบัด เอามือส่วนขึ้นมา รอบๆ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เซียนต๋องพลิกแพลงเก่งอยู่แล้วครับ เอามือจก จกโอบมา นั่น ได้แล้วพี่น้อง ฮากแก้วมุนปุย
นั่นแหละก้นหลุมอยู่
ฝากไว้ก่อนติ ฝากไว้นำขี้ดินแถวนี้ก่อน กดแปะติลูก กดแปะเข้าไป เออ หม่องไหนเนาะพี่น้อง
หม่องไหน
อ๋อ แถวนี้แหละ นี่แหละ ใกล้ๆ กันนี่แหละ เกิดปึ๊ด กว้างจักหน่อยก็ได้คุณลูก ลงลึกจักหน่อย เออ แค่นี้แหละ บักกอมันเกิดไวตายไวอยู่หรอก เอาละ นั่นนะ นั่น นั่น ก็สิทำท่าถืกพิการเลย ใต้เวียกบ่ได้เลยพี่น้อง บัดพิการเนาะ
ใส่แต่ลูกไร
ลกๆ อีกละ เฮ็ดมันอยู่แล้วล่ะ บ่แม่นเป็ดแล่นทุนบัดเดียวล้มทวนเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ ปลูกด้วยมือเหยียบด้วยเท้าพะนะ บ่ธรรมดาเลยครับ ไปโปะทั้งหันไว้ กันน้ำมันไหลไปลูก เออ รับขี้ดินลง สิคือว่า คือเฉาคักแท้อุตุน แต่ก็มันบ่ตายแล้วน้อยหน่อย สดอยู่เด้เนาะ
แตกยอดเลยเด้
อ๋อ แตกยอดแล้วบ่
ออกมาใหม่เด้
ต้นนี้ก็ตัดมันขึ้นทั้ง เออ เรียบร้อยครับผมเซียนตองของเรา ไปเลาะ เลาะอีกมีหยังอีกบ่ เนี่ยไอ้ต้นนี่เอาไว้ให้หยังลูกค้างเฮือน ทับทิมบ่
อยากกินแล้ว
ลกนะทับก็ยังโคอันนี้มันบ่ลก ต้นบักศิลาพี่น้องบ่ค่อยกินหรอกเจ็บแขว เลย ซับทิมละ เอาเซียนตองของเรา เกิดทุกทางนี่ก็มีครับพี่น้อง
แล้วก็
นี่เอาออกซะ คุณแม่สิจม เอาออกได้ก็ได้บ่ได้ก็ ทิ่มละ มาเกิดอยู่จังสี่พี่น้องว่าไง
แล้วจังเก็บบ่ยาก
โอ้ยบ่แม่น
ย่างออกมาปิดเอาโลด มากิน
เพิ่นกินแล้วเนาะเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สะทิ่มมันก็ ดีเกิดอยู่นี่พี่น้อง เทียนตองนั่นล่ะบอนทิ่มอยู่นี่พอเห็นอยู่
เขาบ่กินจักเทื่อ
บ่ได้ก็ซักทิ่มบ่ลกก็เลย
ข้านบ้าน
ลกออก นะได้คือเอาลูกไป โอ้ยหากมาหมดพี่น้องมันบ่ได้นั่นเนี่ยมันเป็นดินปูน มองไหนอะไร
นั่นดิเดินนั่น
เอาไหม ใส่มันแก่นี่แหละพี่น้อง อุ้ย ใส่มันแก่นี่แหละ เลิกจังไว้โอ้ ยังลูกไม่ โอ้ ค่ำพี่น้อง โอ้
กล่องใหม่บ่
คัก
มองปุ๋ยครับ
ปุ๋ยคักๆเลยพี่น้อง ใส่มันมองนี่ละ มันมีหมองปลูกอะไรเกิดก็เอาบ่เกิดก็แล้วไป เสียงตองของเฮา เฮาเห็นอีกต้นหนึ่งอยู่
เห็นดีที
พี่ดิ
ปีนตาออกเด้
เนี่ยพี่น้องมันเกิดอยู่จังซี่ครับนี่ ปวดพ่วยครับเทียนตองละหลักกินอยู่หน้าต่างนี่พี่น้องข้างห้องเพิ่นนี่ ปวดออกมานี่พี่น้อง
มันเลี้ยงบ่เคยกินจักเทื่อ
บ่กินหรอกแต่อมเพื่อสองหน่วย คักคือยังนะครับ คนออกให้หมด
จับเข่าบ่
แข็งบ่ลูก
บ่
ไว้คักเนี่ย
ตั้งแต่ถึกน้ำบ่เทื่อ
มันทนอีหลีเด้พี่น้องขนาดน้ำบ่หดปานใดเลยมันเกิด ทนอีหลีบักเขียบหนังนี่ แข็งขนาดพี่น้องข้างเฮือนแก๊กๆเลย ได้ก็เอาบ่ได้ก็ดึงออกพุ่นละบ่ให้เกิดติดเฮือนเบิด ทันได้ฉาบปูนข้างนอกอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเซียนต๋องเขาซะกัน เดี๋ยวซะ
บ่เอา
ว่าซั่นจบข่าวพี่น้อง เขาเฮ็ดเป็นตัว ว่า <laughs> ซั่นว่า ป๊าดพี่น้องรกคัก อยากให้เซียนต๋องเก็บไปปั่นให้กินจักมื้ออยู่พี่น้อง ปั่นใส่น้ำผึ้งเรือละหานี่ สุกดำเลยพี่น้องนี่ นี่ รุดล่ะ โอ้สุกจนรุดขวนนะพี่น้อง เก็บซุ่มสุกนี่ละไปปั่นกินจักมื้ออยู่
บักเขียบก็กำลังออก
บักเขียบก็ติดหน่วยเลยพี่น้อง คักเดี๋ยวเอาเขียบไป หน่วยใหญ่อยู่เลยพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยบักใหญ่ไปแล้วครับ พูด หน่วยบักใหญ่ครับ พูดล่ะ ครับผมปิดคลิปไปเท่านี้ครับ เซียนต๋องของเราปิดคลิปไปเนี่ย พูด
ครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆฝากช่องทีมงานกิตติพงษ์มิวสิก และระบบเครื่องเสียง PA เด้อครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกับเซียนต๋องพาลุยครับผม